เหม็นแต่เหม็นว่าเนี่ย เนี่ยเป็นน้ำเนี่ยน้ำฟองเนี่ย
ได้กินอันนี้ขึ้นมาผมเลย
ถ้ามันดึงกันให้
นี่มันไหล
ไอ้นี่ผมต้องเช็คอะไรผมต้องการคนหลายครับ
มันคุณกำลังเดินมากันไป ไปอะไรบ้างจะได้หวานเจ้า มาช่วยกันร่วมมือ
คนมาไทยรอด
คนเอาตั้ง เดี๋ยวจะลงไปที่แหม
เดี๋ยวลงไปข้างหลัง
ต้องที่มา
ของแบบเนี้ย แล้วก็เหม็น
นี่ครับแถวนี้ครับ ป้าสมีประมาณสัก200 เมตร ผักบุ้งเกิดครับนี่มูนี่มันมีผักบุ้งเกิดมาป่าผมผักบุ้งเกิดน้ำมันเล่นบ่ไหลครับ
ตรงไหนดี
เอาคนที่เดินมันเข้าทางที่เดินรอบขมูลนั่นนะท่านก็จะสัมภาษณ์
เดี๋ยวนี่หลายๆคน
ครับผู้เดียวแล้วเฝ้าทุก
เออตรงนี้มาลงเนาะ เดี๋ยวนะ
ได้มีแผลลงไปเรียบร้อยเหม็นมีแผลนั้น
เดี๋ยวภาพนี้กัน
แข่งกันเนาะ ลงไปเลยเนาะ น้ำมันออกจากนี่
ไทยต้องฟัง
จากการน้ำพองนะ ปล่อยให้มันกำลังปล่อยนี่มีนักนี่ปล่อยมา
ของขาวๆเนี่ย อันเนี้ยเปิดมาเนี่ยไว้พอฝนตกมาน้ำมันน่ะเปิดออกมาเรื่อยเนี่ย
มันไม่อยากยื้อแค่นั้นคือน้ำมันลงมาน้ำทิ้งไปแหละถ้าขวางลง
ของ ที่อย่างน้อยบางทีโอ้โหของ
ของเต็มนี่
ของแคบเลย
อย่างเดียวปล่อยมานะ แต่ก่อนมาเดลอนแต่นี้วันนั้นเดลอน
อ๋อมันไหลมาจากไหน
จากตั้งบิ๊กซีการน้ำพองโรงแรมการน้ำพองมันนะคะ
อ๋อที่ว่าน้ำนี่เขาปล่อยมาจากพุ่นนะ
เจ้าปล่อย
ก่อนไม่มีอะ
ค่ะ
3 ปีเนี่ย
ก่อนนี่บ่มีโครงการการน้ำพองเข้ามามันจะบ่มีน้ำดำแบบนี้นะเจ้าอยู่กันมา เป็น10-20 ปีแล้วก็บอกเคยมีเจ้าตั้งแต่โครงการการน้ำพองเข้ามา
เขาฟังเขาเดือดร้อนตั้งแต่เมื่อใดจะได้
เดือดร้อน
3 ปีได้แล้ว
เดือดร้อนมานี่ได้เกือบ3 ปีแล้วเจ้า ตั้งแต่มีโครงการการน้ำทองเข้ามาเนี่ยเจ้าก็บอกว่ามาจากโรงแรมหรือมาจากบิ๊กซีหรือมาจากร้านอาหารดีอยู่ในโครงการการน้ำทองนะคะ เพราะว่าตั้งแต่น้อยจนใหญ่อยู่กันมาเจ้าบ้านก็บ่เคยหันสักเตือนน้ำดำจีนะเจ้าหนอแต่ก่อนนี้ยังใจได้
ซักผ้า
ซักผ้าได้อย่างได้ปลูกผักบุ้งอย่างกินได้นะเจ้า เดี๋ยวนี้มันเป็นที่เนาะก็คือว่าตามที่หันเนี่ยเจ้า นอนก็บ่ได้กินหยังก็บ่ดีบ่ล้ำนี่นะเจ้า สูดดมเข้าไปตึงวันละกะ อีกอย่างบ้านก็มีลูกน้อยด้วยนะเจ้า มันก็เดือดร้อนค่ะเดือดร้อนหลายหลังเจ้า
ตอนนี้มันมีอาการอย่างห้องชาวบ้าน
เจ้าบ้านก็ส่วนมากจะเป็นแสบหูดังนี่นะเจ้ามึนหัว ค่ะแสบจมูก
แสบจมูก
มึนหัวเนาะถ้าสูดดมนั่นน่ะก็เมาหัวเจ้า
ดังเลยเนาะ
อาการมันเป็นพิษนะเจ้าสุขภาพมันก็เริ่มจะเสียบันทอนตั้งวันนะเจ้า
เจ้ากลายเป็นภูมิแพ้ไปเลยนะคะ
แพ้กันไปเลยเจ้า
เอากับบ่ฮู้ว่า
สุขภาพ
เปิ่นจะข้างเปิ่นจะมา
ร่างกายก็เริ่มเสื่อมโทรมสุขภาพจิตก็ยิ่งได้ก็
ใจ ใจเจ้า
อ๋อแล้วตอนคืนนอนอยู่จะได้ มันจะได้
ตอนนั้นคืนก็นอนมาได้กันเจ้ามันเหม็นเจ้าบ่ได้รับได้นอนนะเจ้า
ถ้าว่าทอดทำให้
เอาก็โอดเอาเจ้าเปิดพัดลมตั้งออกมาเอาเองนะเจ้า เนี่ยจะได้แก้ปัญหาก็บ่ได้เนาะลองเรียนไปหลายตีแล้วเจ้า ศูนย์ลงทำกับไปมาแล้วเจ้าเทศบาลอย่างกับไปมาหมดแล้วค่ะ
แล้วเปิดว่าได้ครับ
เปิดก็ที่แรกเปิดก็มาตั้งติดตั้งเครื่องนั้นนี่แล้วเจ้ามันก็แก้ไขที่ปลายเหตุนี่นะเจ้า อยากให้แก้ไขที่ต้นเหตุนะเจ้า
ครับครับ อยากให้เปิ่นเนี่ยจะได้
อยากให้เปิ่นเสาะหา สาเหตุแก้ไขที่ต้นเหตุให้มัน
น้ำเน่าเสียเนี่ย
สำเร็จนี่นะเจ้า คือกลับมาเป็นสภาพเดิมอีนะคะ
เป็นน้ำธรรมชาติแบบเดิมเลยนะคะ
ให้เปิ่นหาสาเหตุมาจากไหนแล้วก็ให้แก้ไขที่จุดนั้นเนาะ
เจ้าไปแจ้งต้นต่อให้เปิ่นแก้ไขนะเจ้าเนาะถ้าเปิ่นนี่กับเฮากับฮู้จะหาแผนมาหาพี่ชอบชีวิตเฮาเนาะ สุขภาพก็เสียไปติ๊กๆอะเจ้า
ครับ โอเคครับท่านสจครับขอเชิญท่านนี้นะครับจะได้ครับ
ครับในกรณีนี่ต้อง บอกก่อนว่ากรณีน้ำ ส่งกลิ่นเหม็นเนี่ยนะฮะมันมีสาเหตุเนาะสาเหตุความเป็นไปเป็นมานี่ค่อนข้างที่จะเหมือนพอสมควร ถ้าย้อนไปสาวกว่าปีเนี่ยฮะบริเวณของเจ้าฟ้าเนี่ยเป็นที่ แหล่งอาหารของชาวบ้านบอกว่าบ้านพญาวัดบอกว่าจะเป็นบ้านพงพยอม นะฮะหลังจากนั้นก็มีการเจริญเติบโตนะครับทางด้านวัตถุของอย่างห้องทำให้มีการสร้างนะครับบอกว่าจะเป็นโรงแรมบอกว่าจะเป็นส่วนต่างๆขึ้นมา ทำให้เกิดนะครับผลกระทบต่อเจ้าบ้านนะครับโดยเฉพาะพงพยอมบ้านพญาวัดเนี่ยค่อนข้างที่จะ เลื่อนหลังมาเหมือนพอสมควรนะฮะ ทราบข่าวเกี่ยวกับเจ้าบ้านนะครับไปร้องเรียน นะครับ ทุกๆ สถานที่แล้ว แต่ก็บ่มีก๋านแก้ไขตี้เปิ้นฮ้องว่าตรงประเด็นเต้าใดนะครับ บางครั้งก็มาแก้ไขเฉพาะจุดนะครับ มันหายไป แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็กลับมาเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งสาเหตุเนี่ยนะ เฮาก็คงอยากจะขอรบกวนนะฮะ ไปยังหน่วยงานตี้เกี่ยวข้องนะครับ ค้นหาสาเหตุว่าน้ำดำคูคลองตรงจุดเนี่ยเกิดจากจุดใดพื้นที่ใด และอยากจะหื้อหน่วยงานนั้นน่ะไปทำก๋านนะครับ ไปทำก๋านฮ้องนะครับ หน่วยงานตี้ส่งน้ำเสียเนี่ยนะครับ ไปพิจารณาว่าจะมีแนวทางตี้จะปล่อยน้ำมาสู่คลองเจ้าฟ้าก่อนตี้จะเป๋นน้ำเสียเนี่ยนะครับ มีขั้นตอนระบบก๋านป้องกั๋นอย่างจะใดพ่องนะฮะ ส่วนนี้เพราะว่าถ้าเป๋นแบบนี้แล้ว จาวบ้านก็คงจะได้รับผลมลภาวะทางด้านกลิ่นนะครับ ส่งผลต่อสุขภาพของจาวบ้านนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ เพราะว่าเปิ้นกดกั้นนะครับ มาหลายปี๋พอสมควร ในส่วนของหัวหน้าบ้านพวงพยอม ตั๋วกับผมเนี่ยนะครับ ได้ประสานหลายรอบนะครับ ในส่วนของเทศบาลเมืองน่านนะฮะ เปิ้นก็อ้างว่ามันเป๋นพื้นที่คาบเกี่ยวระหว่างอำเภอเมือง ระหว่างของตำบลดู่ใต้ แล้วก็ระหว่างของตำบลชัยสถานนะครับ ตรงจุดเนี่ย ทางหน่วยงานนี่บ่สามารถที่จะเข้ามาแตะพื้นที่ได้นะ เพราะว่าติดด้วยระเบียบในก๋านทำงานอย่างต่างๆ นะฮะ ถ้าว่าเฮาทำนะครับ ในส่วนของผมได้รับ สจ. มาเนี่ยนะครับ ก็พยายามจะผลักเดินหน้าต่อเกี่ยวกับก๋านแก้ไขปัญหา แต่ก็คงเป๋นก๋านแก้ไขปัญหาเบื้องต้น คือได้คุยกับ สจ. สมเกียรติในเขตพื้นที่เนาะ พื้นที่เขตตำบลดู่ใต้ แล้วก็ของชัยสถานกิจจาเนี่ยนะครับ โทรศัพท์ไปประสานแล้วว่าพื้นที่นี่สามารถที่จะแก้ไขเบื้องต้นได้จะใด ก็คือนะครับ เบื้องต้นนี่ผมก็คงจะขุดลอกแล้วก็วางท่อนะครับ เพื่อที่จะดับกลิ่นบางส่วนนะครับ แล้วก็ทำตลิ่งนะครับ ด้วยงบประมาณของ อบจ. แต่จะต้องเข้าแผนก่อนนะครับ เข้าแผนก่อนแล้วถึงจะ